สวัสดีครับ และวันนี้คุณอยู่กับเคนในช่วง Paleomite สาระบรรพชีวินสั้นๆ ประจำสัปดาห์ครับ ในตอนนี้เราอยู่กับหนึ่งในไดโนเสาร์ซอโรพอดคอยาวที่แปลกประหลาดที่สุดในโลก ผู้เป็นเจ้าของหนามแหลมยาวที่ชี้ไปข้างหน้า เสมือนติดหอกโงงยาวชี้ไปด้านหน้าพร้อมพุ่งชนตลอดเวลา เชิญพบกับบาฮาดาซอรัส ซอโรพอดติดอาวุธครับ ไดโนเสาร์ซอโรพอดถือเป็นสัตว์บกที่ใหญ่ที่สุดในโลก พวกมันอาศัยอยู่บนโลกมานานกว่า 100 ล้านปี แต่ในขณะเดียวกัน ไดโนเสาร์กินพืชคอยาวสี่ขาเหล่านี้ กลับแทบจะไม่เปลี่ยนแปลงโครงสร้างร่างกายมากนัก ส่วนมากยังคงรักษาลักษณะร่างกายที่มีหัวขนาดเล็ก คอยาว หางยาว และลำตัวใหญ่ รองรับด้วยขาทรงเหมือนกับเสาสี่ข้างมานานนับร้อยล้านปี แต่สำหรับไดโนเสาร์ซอโรพอดจากอเมริกาใต้นี้ กลับมีลักษณะที่พิสดารเกินกว่าซอโรพอดพวกอื่นๆครับ ลึกเข้าไปในที่ราบสูงพาตาโกเนีย ประเทศอาร์เจนตินา ซากดึกดำบรรพ์หัวกะโหลกและคอ3ชิ้นของไดโนเสาร์ซอโรพอดถูกค้นพบ ซากฟอสซิลที่แสนเปราะบางและผุพังเหล่านี้ ถูกขุดขึ้นจากมวลหินบาฮาดาโคโลราดา ซึ่งมีอายุเก่าแก่ประมาณ 140 ล้านปี หรือในช่วงต้นยุคครีเทเชียส ตัวฟอสซิลทั้งหมดถูกเซาะและนำกลับมาในรูปแบบของหินก้อนใหญ่เพียงก้อนเดียว ก่อนที่จะถูกนำกลับมาสกัดเศษหินภายในห้องปฏิบัติการ โดยภายหลังซากดึกดำบรรพ์เหล่านี้ก็ได้ถูกศึกษาวิจัยโดยนักบรรพชีวินวิทยาพาโบกาลินาและคณะ และพบว่าเป็นไดโนเสาร์ชนิดใหม่ของโลก ด้วยลักษณะของกระดูกคอที่เด่นเฉพาะ มันจึงได้ชื่อว่าบาฮาดาซอรัส โพรนัสไปนักซ์ ซึ่งแปลว่า สัตว์เลื้อยคลานจากบาฮาดา ผู้มีกระดูกสันหลังยื่นไปข้างหน้าครับ ตามปกติแล้ว ไดโนเสาร์ซอโรพอดจะมีร่างกายใหญ่โต แต่มีหัวขนาดเล็กที่บอบบาง ทำให้ส่วนหัวของซอโรพอดมักจะหลุดหายหรือผุพังไปก่อนกระบวนการเกิดฟอสซิล ส่งผลให้หัวเป็นอวัยวะที่หายากมากของซอโรพอด ซึ่งส่วนมากชิ้นส่วนที่แข็งแรงอย่างกระดูกสันหลัง ขาทั้งสี่และหางมักจะถูกค้นพบเสมอ แต่สำหรับกรณีของบาฮาดาซอรัส มันกลับพบหัวที่อยู่ในสภาพเกือบสมบูรณ์กับกระดูกคอ3ชิ้นแทน โดยยังไม่มีร่องรอยของลำตัวครับ ซึ่งถือว่าแปลกมากสำหรับไดโนเสาร์ซอโรพอด โดยส่วนที่ถูกค้นพบถูกระบายด้วยสีขาว และหัวกะโหลกของมันมีลักษณะที่ยาวและค่อนข้างบาง ส่วนบริเวณจมูกหายไป แต่ยังสามารถอนุมานได้จากญาติๆใกล้เคียง ที่ปลายปากส่วนบนพบฟัน8ซี่ พร้อมกับฟันที่รองอกขึ้นมาทดแทนอยู่ภายใน และฟันทั้งหมดกระจุกตัวอยู่ที่บริเวณปลายปากเท่านั้น ส่วนกรามล่างมีลักษณะเป็นทรงคล้ายตัวเจถ้าหากมองจากด้านบน เพราะฉะนั้น หากนำกรามล่างทั้งสองชิ้นมาประกบกัน จึงพออนุมานได้ว่า ลักษณะของปากไดโนเสาร์ตัวนี้มีทรงเป็นรูปตัวยู บ่งบอกว่าไดโนเสาร์ตัวนี้ มักใช้เวลาส่วนมากก้มกินพืช บริเวณราบพื้นดินมากกว่าพืชบนต้นไม้ เพราะปากทรงนี้และคอที่ค่อนข้างสั้นนั้นเหมาะแก่การกินพืชบนที่ราบมากกว่า ส่วนกระดูกคอ2ชิ้นแรกมีขนาดเล็ก และเต็มไปด้วยโพรงอากาศ ซึ่งเป็นร่องรอยของถุงลม เช่นเดียวกับไดโนเสาร์ซอโรพอดพวกอื่นๆ แต่ถ้าหากสังเกตที่แผ่นนูนในบริเวณด้านบนของตัวกระดูกสันหลังส่วนคอ หรือที่เรียกว่า neural spine ในคอชิ้นที่ 2 จะพบว่ามันมีความบาง และโน้มไปด้านหลังค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์ครับ และท้ายที่สุด สิ่งที่น่าสนใจที่สุดของบาฮาดาซอรัส คือแท่งกระดูกขนาดใหญ่บนกระดูกคอ ที่นักวิจัยสันนิษฐานว่าเป็นคอชิ้นที่ 5 ครับ จะเห็นว่าบริเวณ neural spine ของคอชิ้นที่ 5 จะถูกแบ่งออกเป็น 2 แฉก และทั้ง 2 แฉก spine นี้ยังยื่นยาวออกและโน้มไปด้านหน้าครับ โดยมีความยาวถึง 58 เซนติเมตรเลยทีเดียว ซึ่งในโลกของเราที่เคยพบมา มีเพียงอามากาซอรัส จากทวีปเดียวกัน แต่มีความเก่าแก่น้อยกว่า ที่มีหนามบนคอเทียบเท่ากับบาฮาดาซอรัส แต่ในอามากาซอรัส ตัวส่วนยื่นแหลมนี้กลับโน้มไปด้านหลังครับ พูดง่ายๆก็คือ บาฮาดาซอรัส มีหนามที่ชี้ไปข้างหน้า ตรงข้ามกับอามากาซอรัส ที่มีหนามชี้ไปด้านหลังครับ จากการศึกษาความสัมพันธ์ทางสายวิวัฒนาการ พบว่าบาฮาดาซอรัส เป็นไดโนเสาร์ซอโรพอดขนาดเล็กในวงไดเครโอซอริด โดยอยู่ในกลุ่มดิโพลโดคอย ซึ่งญาติสนิทของมันได้แก่ ซูวาเซีย ลิงอูหลง พิวมาโทเอีย ไดเครโอซอรัส และอามากาซอรัสครับ โดยลักษณะเด่นของไดโนเสาร์ซอโรพอดในวงนี้ คือมีลำตัวค่อนข้างเล็ก ยาวประมาณ 10-12 เมตร และหนักพอๆกับช้างปัจจุบันเท่านั้น มีลำคอสั้น และมี spine ที่แบ่งออกเป็น2ซีก เพื่อรองรับกับการเคลื่อนไหวคอไปทางด้านข้าง และกระดูกสันหลังที่สูง ลากยาวไปถึงโคนหาง เช่นในไดเครโอซอรัส และอามากาซอรัส กระดูกสันหลังของมันมี neural spine ที่สูงกว่ากระดูกสันหลังส่วนแกนถึง 4 เท่าเลยทีเดียว และตัว spine ยังมีลักษณะแบนคล้ายกับใบพายครับ ส่วนหางของไดโนเสาร์เหล่านี้ ก็มีลักษณะเรียวยาวคล้ายกับแส้ ซึ่งใช้เป็นอาวุธป้องกันตัวชั้นดีเลยทีเดียว จากการศึกษาลักษณะของบาฮาดาซอรัส ส่วนหุ้มสมองและลำคอนั้น สอดคล้องกับไดเครโอซอริดหลายประการ นักวิจัยจึงจัดให้มันเป็นไดโนเสาร์ในวงไดเครโอซอริดนี่เอง แต่ด้วยหนามบนคอที่แสนพิสดารนี้ อาจทำให้บาฮาดาซอรัส เป็นหนึ่งในไดโนเสาร์ที่โดดเด่นและน่าจดจำที่สุด แต่แล้วแท่งกระดูกแหลมเหล่านี้มีไว้ทำอะไรกันแน่ เป็นหนอกเก็บสารอาหาร หรือเป็นแผ่นปรับอุณหภูมิ หรือว่าเป็นหนามแหลมไว้ป้องกันตัวกันแน่ ไม่ต้องสงสัยไปครับ ผู้วิจัยได้นำกระดูกของบาฮาดาซอรัสไปเปรียบเทียบกับกระดูกของอามากาซอรัส พบว่าในอามากาซอรัสตัวกระดูกคอมีร่องรอยของถุงลม คิดเป็น1 ใน 3 ของแท่งกระดูกแหลมทั้งหมด ส่วนอีก2 ใน 3 ที่เหลือนั้น มีร่องรอยของริ้วขนานจำนวนมาก คล้ายกับบนเขาขนาดใหญ่ของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมในปัจจุบัน อย่างกวางและแกะ จึงเป็นไปได้ว่าแท่งเขาเหล่านี้ ในความเป็นจริงอาจถูกปกคลุมด้วยเคราตินหนา และยาวกว่าตัวกระดูกแกนที่หลงเหลือมาเป็นฟอสซิลก็ได้ครับ และเนื่องจากอามากาซอรัสคือญาติใกล้ชิดของบาฮาดาซอรัส และแม้ว่าตัวกระดูกของบาฮาดาซอรัสเองจะไม่แสดงร่องรอยริ้วขนานเหล่านี้ เพราะอยู่ในสภาพที่ไม่ค่อยดี แต่หากเราอนุมานจากอามากาซอรัสญาติสนิทเข้ามาเติมเต็ม ก็เป็นไปได้สูงว่าบาฮาดาซอรัสก็อาจจะมีเคราตินแหลม ยื่นยาวไปข้างหน้าเช่นเดียวกัน และตัวเขายังทำหน้าที่เพิ่มความแข็งแกร่งให้กับกระดูกคอ ให้รองรับแรงกระทำได้มากขึ้น เช่นแรงบิดต่างๆ และปกป้องเส้นประสาทสันหลังส่วนคอครับ รวมถึงอาจมีไว้ดึงดูดเพศตรงข้ามได้อีกด้วย และที่สำคัญเมื่อบาฮาดาซอรัสก้มหัวลงกินพืชราบพื้นดิน เขาแหลมเหล่านี้จะชี้ไปข้างหน้า เสมือนเป็นกรอบป้องกันนักล่าที่ต้องพิจารณาก่อนเข้าโจมตีบาฮาดาซอรัสที่ลำคอครับ อีกทั้งถ้าหากเราอนุมานจากญาติใกล้เคียง อย่างไดเครโอซอรัสและอามากาซอรัสที่มีลักษณะของแท่งกระดูกคอที่ยาวขึ้นเรื่อยๆ เมื่อไกลจากหัวออกไป ดังนั้นก็เป็นไปได้สูงที่บาฮาดาซอรัสก็ควรมีลักษณะนี้เช่นกัน ทำให้คอของมันคือแหล่งศูนย์รวมของเขาขนาดใหญ่ที่ยื่นยาวขึ้นเรื่อยๆ และโน้มไปข้างหน้าโดดเด่นที่สุดในโลกครับ บาฮาดาซอรัสได้แสดงให้เห็นถึงการวิวัฒนาการของไดโนเสาร์ซอโรพอดในวงไดเครโอซอริดส์ที่มีวิวัฒนาการกระดูกคอที่แปลกประหลาดและมีประโยชน์ในการป้องกันตัวนี้มาอย่างยาวนาน โดยแสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงการวางตัวของแท่งกระดูกเหล่านี้ ที่มีความหลากหลายมาตลอด 15 ล้านปีที่ผ่านมาในช่วงต้นยุคครีเทเชียส และเผยให้เห็นถึงกลยุทธ์การป้องกันตัวที่มีความโดดเด่นที่สุด ตลอดจนเสริมสร้างความเข้าใจของลักษณะทางกายวิภาคของกะโหลกไดโนเสาร์ซอโรพอดในวงไดเครโอซอริดส์ให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นอีกด้วย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Paleomite ในสัปดาห์นี้ ถ้าคุณผู้ชมรู้สึกชอบ และอยากจะแบ่งปันเนื้อหาดึกดำบรรพ์เพิ่มเติม ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ให้กับช่อง Mr. DinoDigger นี้ด้วยนะครับ และสำหรับในส่วนของ Paleomite ในตอนต่อไป ก็สามารถร่วมเสนอชื่อสัตว์ดึกดำบรรพ์ที่ท่านอยากจะให้มาปรากฏตัว ได้ที่ส่วนของชุมชนหรือ community ของช่อง Mr. DinoDigger นี้ได้เลยนะครับ ไปโหวตกันเยอะๆนะครับ และอย่าลืมแวะเวียนไปที่เพจ Facebook Mr. DinoDigger ด้วยนะครับ ทางเรามีสินค้าเล็กๆน้อยๆจากช่องนะครับ เป็นเสื้อยืดลายไดโนเสาร์นะครับ ซึ่งผมเป็นคนวาดเองทั้งหมดเลย รายละเอียดเพิ่มเติมสามารถ inbox เข้าไปยังตัวเพจโดยตรงได้เลยนะครับ อย่าลืมมาสนับสนุนกันนะครับ และสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย
Tell me why do you have to go and make things so complicated? I see the way you're acting.